ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวทหารเดี๋ยวไปไปโน่นกับผมก่อน ไปเดี๋ยวไปไปนอกก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังเข้าไปกำลังเข้าไปเดี๋ยวผมนี่กับทหารกำลังเข้าไป วางมีดนะเอาเอา เอา
โอ้ ใคร คนบ้านเดียวกัน โอเค เจบอกให้ล็อกเลย เนี่ยทีนี้
รหัสดิรหัสไหน
เขาบอกให้เขารู้จักมึงแล้วไอ้คนที่โดนน่ะ จะมาอ้างได้ไง
อ่ะ ไหน ฮัลโหล
ข่าวนะครับ ก็จะมี การขนยานะครับ เยอะมากเลยนะครับ พอขนเสร็จ
เอาแล้วข้าวไหน
ตายเลยตายเลย
กลับไปยื่นสตังค์แต่สารวัตรต้องยืนข้างๆเออ ไม่ต้องมีเงินทอน ยุคนี้มันหมดเงินทอนแล้วครับ
ใส่เดียวไว้ใส่พริก
เอ็กซ์ แอล เอ
อยากให้ดูเยอะมาก ขยับขยับเนี่ยมันเยอะ